สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้นะคะเรามา ทำกับข้าวนะคะ แต่เช้านะคะตีสามแล้วก็พากันมาทำกับข้าวนะคะ แต่งงานนะคะ วันนี้งานงานแต่งงานหลานนะคะ ก็เลยมาพากันมาทำกับข้าวกับปลา ฝั่งนี้ก็มีผักมี ทางนี้เราก็จะมาทำ กับข้าว ทำกับข้าวกับปลา
เลยเบิ่งในแม่บักโตแล้วมันเว้าลงเฟซแล้วลองหาดแล้วเหล่าแล้วหวันอ่อนจนลงหาดนี่ล่ะ
แม่ครัวก็หลายคน มาทำนำกัน ตอนนี้ก็มาเดี๋ยวเจยก็จะทำแบบ ทำเสร็จเรียบร้อยให้เขาคั่วเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นลาบหมูนะคะ บ้านเราทำ แล้วก็จะนึ่งผัก นึ่งผักแล้วก็จะ
ตัวก็โอ้ยจะอ่อนมันใส่ลงเขาเด้ว่าเขาในเตปิดห้ามทางละ
ทำข้าวกับปลาแล้วนะคะ ฝั่งนี้เดี๋ยวเรามาดู
ยันเตปิดห้ามทางแล้วเขาบ่ได้ปิดเลย
พา เตรียม เตรียมกับ ทำผ้าขวัญ นะคะ เดี๋ยวตอนสายๆก็จะจัด จัดตกแต่งแบบเนาะ เดี๋ยวก็จะตกแต่งโต๊ะเต็นท์นะคะ เก้าอี้นะคะ เพื่อรับแขกนะคะ ใกล้แล้วใกล้จะสว่างแล้วก็ หรือว่าดินเรามันไม่เรียบนะ มันไม่เพียง ทางนี้ก็ทำกับข้าว แม่ครัวนะคะแบบแม่ครัวทำกับข้าว หลายผู้หลายคน แกงก็หม้อใหญ่ๆ มาตั้งแต่ตีสาม ทำกับข้าวกับปลาฝั่งนี้ก็ เตรียม ใกล้แล้วใกล้
มันแฮมบ่แม่
<laughs> ตั้งเตาไฟแบบนี้แล้วบ้านเฮา ถ้า ยามหนาวไข่อยู่คนยามร้อนเนี่ยโอ้ยบ่ไหวแล้วเนาะ มันแห้งโพด เตาแก๊สบ่มีกันมีแต่แบบนี้แล้ว นึ่งข้าวนำเฮ็ดกินนำ แกงหมู บ้านเฮาแกงหมูใส่บักมี่ เป็นตาแซ่บนะใส่ผักคำพูผักอีเลิศ
มันจะไปรู้
จักหน่อยก็สิไปหนึ่งผักหนึ่งหญ้า
มันได้ลูกได้นั่นนะเฮ้ยเขาก็ลาบ
หลายผู้หลายคน
เขาก็อย่าลูกเขา
แซ่บแล้ว
เขาก็ถูกไปอีตู่นะเขายังกระเป๋าไม่ให้เราอีก
มันมันมันอีทิมก่อนลูก
อืม
เป็นไงเลย
เอ้าเข้มข้นขนาดเลย
เข้มข้นเข้มบ่
แซ่บ
เขาก็เคยกินนมมัน
เอ้าเมื่อคืนนี้ก็โน่เมื่อคืนนี้ก็โน่อ่อนกว่านี้หน่อยหนึ่ง
เออ ปล่อยผักปุ๊บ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 มันเสียบ่เสียบมาละ
แซ บก็แซ่บละติ <laughs> ชูจนต้มก็แซ
เมื่อคืนนี้ล่ะ ต้ม่กระแซ่บแก่กระแซ่บต้มก็พอดีพอดีเกลือพอดี
บแกงก็แซ บ
น้ำพอดีต้น เฮ้ยปรุงเลยแหละเนาะสุกละ ไปไปปรุง
เออ ไปสุกแล้วก็ปรุงแล้วก็แกงไหม้หม้อไหม้
โอ้ หม้อตัวนู้นยังไม่ได้เอามาหม้อขาว
หม้อขาวเอาไปใส่หม้อขาวแล้วก็หม้อดำมาแกง
คณะอันนั่นน่ะ ชื่อคาน
เออมันห่อนได้เนาะมันใหญ่
มีผงมีสุกร
หม้อใหญ่ๆ ทั้งแกงทั้งลาบทั้งมันมันเก่งให้ได้มันน่ะพูด แข็งแรงหม้อบักใหญ่ ไฟกัดโอ้ยเนาะคักแท้
เก่งนะเธอน่ะ
แจงอยู่ แจงอยู่บ่แบตเอานะพอมี
มันก็เห็นแต่ไฟแดงๆผุนแล้วกองบักใหญ่
มาเท่าที่แล้วนะ
<laughs>
อันเก่าเฮ้ยถ้ามันอันมันอ้วนแล้วตัวนี้น่ะ
พอสิ
ตัวนี้นะแกงนี่นะเขาจกบ่
มีท่านจกแล้วเขามาพุ่นแล้วกินสะก้อน
ก็ก็จอกเว้นล่ะ
มันละฮ้อน
ที่มาพัด จะซื้อมือ ว่าเลยไม่จอก
จกอยู่ดอกหามันยังไม่ได้แจงมันก็ เถือมันฮ้อน บ่หลายคนปานใดดอกบ่ได้เฮ็ดใหญ่ปานใดเนาะ แขกเรือก็มา พุ่นยังบ่ทันได้แจ้งป๊าดไปเห็นทุ่งไร่ทุ่งนามืดตึ๊บอยู่ เขาก็ยังบ่ทันได้นอน บ่ทันได้ลุกแล้วทางบ้านเฮามีแต่เสียงไก่เสียงกา พี่น้องเฮาอันแขกเรือเฮาก็บ่ทันได้มาเฮาก็มาเฮ็ดเตรียมซะก่อน พุ่นละมาจากกรุงเทพพุ่นละมาแต่ว่ามาบ่หลายดอก อ้าวไปปอกอีกบ่
เออ
อ๋อ
ไปรถ
มันนอนอยู่บ่ตัวนั้นนะ
แกงหมูใส่บักมี
เฮือนนั่นว่าสู้นะเขาว่าแซ่บนะ
ไป
มาอยู่ว่าอยู่บ้านนี้คำตัวบ่แพ้นี่ก็แล้วก็มีได้แปลแล้ว
เออคือว่าเขาไปเอามาหลายแล้วซั่นดอก อันนี้ก็หลายก็แกง
มันอยู่คือว่าดิ เอาแต่สาวเด็ด้
โอ ยเหม็นก็ตัวน้อยก็โด นี่ละ บ้านเฮานะ เฮ็ดแบบนี้ละ โอ้จังว่า นวตัวน้อยก็ดอเหม็นก็ได้
เอาตัวใหญ่มันแก่เว้ย
ตัวใหญ่ผัดมันแก่แกงมันบ่แซ่บ ปอกปอกเหม็นปอกมักมี่ต้องใส่น้ำตลอด
ไปทางดีกว่า
ไปมาทางพี่ดีกว่ากับมา แม่ใหญ่เอ้ย
น้ำเขาไปเปิดที่เจเลย
<laughs> พุ่น
อันน้ำก็มันออกระบบเขาท่านได้เปิดมาอยู่
น้ำกินบ่หรือน้ำถือ
น้ำกินนี่คือผักหอม
น้ำกินก็ลิ้น
น้ำกินก็ยังค่อยมาคนค่อยยังมีตื้อ
ผักหอมแม่ใหญ่ก็สวยสวยงามงาม
น้ำอันนี้ก็ไม่ได้ เห็นน้ำ
ห้วยกระสะกับบ่มาในมื้อเช้านี่ไปเปิด
แต่นั่นละยังว่านะ เห็นแม่น้ำพี่หลวงเขาได้มาเถอะ
ปอกบักมี่ซะก่อน
โหกระสะไม่ได้
แกงหมูใส่บักมี่ได้บ้านเฮาเคยกินอยู่บ่แซ่บแซ่บ
น้ำผู้หลงก็ยังคนยังมีตื่น
แกงสุกแล้วหม้อหนึ่ง
ไปเปิดลงเบิ่งก่อนเด้อ
มาอยู่นะมานะผู้หลวง
มาอยู่ก็คอย มันไม่เคยขาดหรอกมันคอยเห็นมันมามันละไหลไงนะ อันน่ะ เห็นมีอ้อนะป้าน้อย
พอเร็ว
งามกระดอ
บลักบลักอยู่
ป้าดผักหอม ผักหอมปลูกเองอันนี้ไร้สารพิษ
หอมบัว
บัวแบงเนาะบ้านเฮาเอิ้นว่าบัวแบง
ไม่ได้กินค่ะ
บักมี่ปอกบักมี่ นี่คือปอกบักมี่
เบิ่งดูมันมาอยู่บ่
นี่
โทรศัพท์บ่เฮ้ย
มา
มาอยู่
อ๋อนี่
ไปเพื่อเจอ
เอาบักมี่อีก
มาอันนั้นเลย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ